นี่คือเหมืองเลแวนต์หรือที่ถูกขนานนามว่าเหมืองใต้สมุทร เปิดดำเนินการครั้งแรกในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ และสุดท้ายก็ขุดลึกลงไปในแผ่นดินถึง สองพัน ฟุต แต่ที่น่าเหลือเชื่อกว่านั้น คือมันแผ่ขยายออกไปใต้ท้องทะเลแอตแลนติก เป็นระยะทางกว่า หนึ่ง ไมล์เต็ม ลองจินตนาการดูสิว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากอุโมงค์เหล่านั้นพังทลายลงมา นี่คือเรื่องราวของหายนะเหมืองเลแวนต์ การทำเหมืองไม่เคยเป็นงานที่ง่าย แต่เมื่อเทียบกับ สองร้อย กว่าปีก่อน ทุกวันนี้ความปลอดภัยนั้นดีขึ้นมาก ส่วนหนึ่งต้องขอบคุณเทคโนโลยีใหม่ๆ แต่เหตุผลที่แท้จริงคือกฎหมาย เพราะไม่ว่าอะไรจะป้องกันอุบัติเหตุได้มากแค่ไหน ก็ไม่มีอะไรจะเร่งให้ธุรกิจยอมลงทุนซื้ออุปกรณ์ความปลอดภัย และบังคับใช้ได้ดีเท่ากับการถูกฟ้องร้องทางกฎหมาย เหมืองเลแวนต์ตั้งอยู่ปลายสุดทางตะวันตกเฉียงใต้ของอังกฤษ เป็นเหมืองทองแดงเป็นหลัก แต่ก็มีการขุดดีบุกและสารหนูด้วย สภาพการทำงานที่นั่นเรียกได้ว่า น่าสยดสยอง ลึก หกร้อย เมตร เหมืองมืดสนิท ร้อนระอุจนอุณหภูมิพุ่งสูงถึง สี่สิบ องศาเซลเซียส หรือกว่า หนึ่งร้อย องศาฟาเรนไฮต์ คนงานเหมืองจำนวนมากต้องทำงานเกือบเปลือยกายเพื่อป้องกันการเป็นลมแดด บางคนไม่ใส่แม้แต่รองเท้าบูททำงาน เพราะมันจะเต็มไปด้วยเหงื่อจนทำให้เสี่ยงเป็นโรคเท้าเปื่อย สิ่งที่ให้แสงสว่างเดียวของพวกเขาคือเทียนไข พวกเขาใช้ดินเหนียวปั้นเป็นฐานเพื่อติดเทียนไว้บนศีรษะหรือหมวกนิรภัย เพราะต้องใช้มือทั้งสองข้างในการทำงานและปีนป่าย และแน่นอนว่าเทียนเหล่านี้มักจะดับวูบลงบ่อยครั้ง พวกเขาจึงต้องพกไม้ขีดไฟไว้ในตลับทองเหลืองกันน้ำ ในแต่ละวัน คนงานนับร้อยคนจะต้องไต่ลงไปในเหมืองผ่านปล่องต่างๆ โดยมีบันไดทั้งหมด แปดสิบ ชั้น ขั้นตอนการทำงานคือ เจาะรูในหินด้วยสว่านมือ แล้วบรรจุดินปืนเพื่อระเบิดหิน จากนั้นก็กลับเข้าไปเก็บกวาดเศษหินด้วยเครื่องมือมือ และใช้ท่อนซุงกับไม้กระดานค้ำยันทางเดิน ทุกวัน หินและแร่ธาตุนับร้อยตันต้องถูกลากเป็นระยะทางหลายกิโลเมตรกลับไปยังปล่องเหมือง โดยใช้รถลากที่ดึงด้วยม้าและล่อ และสิ่งที่ทำให้เหนื่อยล้าที่สุดคือ เมื่อสิ้นสุดการทำงาน พวกเขาต้องปีนกลับขึ้นบันได แปดสิบ ชั้นนั้นเพื่อออกจากเหมือง กระบวนการนี้อาจใช้เวลาเต็มๆชั่วโมงครึ่ง ยังไม่นับรวมการเดินกลับบ้าน และที่ซ้ำเติมความเจ็บปวดคือ เวลา สาม ชั่วโมงต่อวันที่ใช้ปีนบันไดนั้น ไม่ได้รับค่าจ้าง พวกเขาจะเริ่มนับเวลาทำงานเมื่อถึงพื้นเหมืองเท่านั้น บ่อยครั้งที่คนงานเหมืองที่อ่อนล้าจนหมดแรงตกลงมาจากบันได และอุบัติเหตุอื่นๆ ก็เกิดจากดินปืนที่ฟุ้งในอากาศแล้วไปติดไฟจากเทียนของคนงาน ในปี หนึ่งพันแแปดร้อยห้าสิบเจ็ด หลังจากเหมืองดำเนินการมา สามสิบเจ็ด ปี ก็มีนวัตกรรมใหม่เกิดขึ้น ระบบที่เรียกว่า เครื่องยนต์มนุษย์ Man Engine Man Engine เป็นเหมือนสายพานลำเลียงแนวตั้งสำหรับคน มันประกอบด้วยเสาไม้สูง หนึ่งพัน ฟุตที่สอดเข้าไปในปล่องเหมือง มีแท่นไม้ยื่นออกมาทุกๆ สิบสอง ฟุต เครื่องยนต์ด้านบนจะยกเสาขึ้น สิบสอง ฟุต แล้วลดลง สิบสอง ฟุต คนงานจะก้าวขึ้นบนแท่นที่เคลื่อนที่ จากนั้นเมื่อแท่นถูกยกขึ้นสูงสุด พวกเขาจะก้าวลงบนแท่นที่ติดอยู่กับผนังปล่อง แล้วรอแท่นเคลื่อนที่ถัดไป ทำซ้ำแบบนี้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ครั้ง เพื่อขึ้นสู่ผิวดินจากก้นเหมือง แม้ว่ามันจะฟังดูบ้าคลั่ง แต่มันคือทางเลือกที่ดีกว่าการปีนบันได แปดสิบ ชั้นรวด Man Engine ใช้เวลาเพียงครึ่งชั่วโมง เท่านั้น เมื่อเทียบกับการปีนที่ใช้เวลาชั่วโมงครึ่ง แม้จะยังมีความเสี่ยงที่จะก้าวพลาดและตกลงมา แต่ถือเป็นพัฒนาการครั้งสำคัญ อย่างไรก็ตาม Man Engine ของเหมืองเลแวนต์ก็ถือว่าล้าสมัย แม้แต่เมื่อเทียบกับ Man Engine ในเหมืองอื่นๆทั่วคอร์นวอลล์ที่ใช้เสาคู่เพื่อลดเวลารอ ยิ่งไปกว่านั้น มันใช้เครื่องยนต์ที่ทำงานติดขัดและไม่น่าเชื่อถือ แม้จะมีการเปลี่ยนเครื่องยนต์ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม แต่มันก็ยังคงถูกใช้งานต่อไปอีกเกือบ สามสิบ ปี เมื่อถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า การใช้งานมาตลอด หกสิบสอง ปีได้กัดกร่อนส่วนประกอบต่างๆ ทั้งไม้ที่ผุพังจากความร้อนและความชื้น มันต้องแบกรับน้ำหนักของผู้คนนับล้านครั้ง บางครั้งมีผู้โดยสารถึง หนึ่งร้อยสามสิบ คนพร้อมกัน ในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า กะเช้ากำลังจะเลิกงาน คนงานหลายคนเพิ่งกลับมาจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง แต่กลับมาเจอเศรษฐกิจที่ตกต่ำ พวกเขาเคยเตือนผู้บริหารครั้งแล้วครั้งเล่าว่า Man Engine นั้นไม่ปลอดภัย มันโยกเยกและมีเสียงสั่นอย่างน่ากลัว แต่ฝ่ายบริหารปฏิเสธที่จะทำอะไร เพราะการเปลี่ยนเครื่องยนต์ต้องใช้เงินจำนวนมาก ขณะที่คนงานกว่าร้อยชีวิตขึ้นไปยืนบนแท่นไม้เล็กๆ จนเกือบเต็มความจุ ก่อนที่ส่วนใหญ่จะก้าวลงสู่พื้นผิว ก็มีเสียงปั้ง ดังขึ้น เหล็กที่เชื่อมคานด้านบนเข้ากับเสา ซึ่งสึกหรอมานานกว่า ห้า ปี ตั้งแต่การเปลี่ยนครั้งล่าสุด ได้ขาดออกจากกัน เสาไม้สูง หนึ่งพัน ฟุต พร้อมคนงานทั้งหมด จึงเริ่มดิ่งลงสู่ก้นเหมือง ผู้คนที่อยู่ใกล้ปากปล่องเหมืองหายวับไปพร้อมเสียงกรีดร้อง เสา Man Engine บิดงอและพังทลาย คนงานที่อยู่ลึกด้านล่างเริ่มตระหนักว่าเกิดอะไรขึ้น พวกเขาได้ยินเสียงเหมือนหิมะถล่มของหินและไม้ที่พุ่งลงมา หลายสิบคนกระโดดไปยังหิ้งหรือแท่นเชื่อมต่อที่ใกล้ที่สุด ส่วนคนอื่นๆที่เกาะอยู่บนแท่นที่พังก็ถูกพาไถลลงไปในความมืดพร้อมเสียงหินถล่ม เมื่อฝุ่นเริ่มจางลง เสียงกึกก้องของหินและโลหะก็ถูกแทนที่ด้วยความเงียบ แล้วตามมาด้วยเสียงร้องขอความช่วยเหลือของคนงานที่ติดอยู่ในซากปรักหักพัง ชิ้นส่วน สามร้อย ฟุตของเสาที่หักโค่นลงมาได้ทำลายคานไม้และแท่นทั้งหมด และพังทะลุผนังปล่องเหมืองจนอุโมงค์ถูกปิดตายสนิท คนงานที่อยู่บนผิวดินรู้ว่าเกิดเรื่องร้ายแรงขึ้น แต่ไม่รู้ว่าเลวร้ายเพียงใด จอห์น เกรนเฟล อาสาปีนลงไปสำรวจ และเกือบจะทันทีที่เขาต้องเผชิญหน้ากับกลุ่มผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บที่ถูกพันธนาการอยู่ท่ามกลางคานไม้และหินที่ปิดผนึกอุโมงค์ไว้ สิ่งที่น่าเศร้าคือ พ่อของจอห์นเองก็เป็นหนึ่งในผู้ที่สูญหายอยู่ด้านล่าง เสียงเรียกขอความช่วยเหลือถูกส่งออกไปอย่างรวดเร็วเท่าที่จะทำได้ คนงานเหมืองนอกเวลางานจากเมืองใกล้เคียงรวมถึงเหมืองอื่นๆ ต่างหลั่งไหลมาช่วย งานกู้ภัยเป็นไปอย่างยากลำบาก เพราะปล่องเหมืองเสียหายอย่างหนัก ทีมกู้ภัยต้องถูกหย่อนลงไปในปล่องด้วยเชือก พวกเขาต้องผูกเชือกกับเศษซากแต่ละชิ้นที่มีน้ำหนักหลายร้อยปอนด์ ค่อยๆ ดึงมันขึ้นมาทีละน้อยเป็นเวลาหลายวัน คนงานที่ติดอยู่ข้างล่างก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อรวมกลุ่มกัน สองชั่วโมงหลังจากการยุบตัว มีคนงานจากก้นปล่องเริ่มปรากฏตัวขึ้นจากห้องเครื่องยนต์ พวกเขารอดชีวิตมาได้โดยการปีนบันไดฉุกเฉินในปล่องยกแร่และปล่องสูบน้ำ และสิ่งที่น่าทึ่งคือ แม้จะเหนื่อยล้าจากการทำงานมาทั้งวัน เกือบทั้งหมดเข้าร่วมทีมกู้ภัยทันที เพื่อค้นหาเพื่อนร่วมงานอีกกว่า ห้าสิบ คนที่ยังสูญหาย สุดท้ายแล้ว ต้องใช้เวลาถึง สาม วันเต็ม ในการขุดและคลานผ่านอุโมงค์ที่พังทลาย เพื่อช่วยเหลือผู้รอดชีวิตทั้งหมดได้ แต่กระบวนการก็ช้าเกินไป หลายครั้ง พวกเขาไม่สามารถไปถึงผู้ที่ร้องขอความช่วยเหลือได้ทัน ก่อนที่เสียงเหล่านั้นจะเงียบลงไป ตลอดระยะเวลา สาม วัน ยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบเอ็ด คน ในจำนวนนี้ มีเด็กชายอายุเพียง สิบสี่ ปี ที่ติดอยู่ใต้ร่างของคนงานเหมืองอีกคนเป็นเวลา สิบห้า ชั่วโมงก่อนได้รับการช่วยเหลือ และน่าเศร้าที่ผู้เสียชีวิต ห้า คน รอดชีวิตจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมาได้ แต่มาจบชีวิตที่นี่ การสอบสวนพบว่าเหล็กที่หักนั้นทำขึ้นอย่างไม่ถูกต้องและมีข้อบกพร่องภายใน แต่นำไปสู่การตัดสินใจที่ขัดแย้งอย่างมากในการระบุเหตุการณ์นี้ว่าเป็นอุบัติเหตุ ซึ่งทำให้เจ้าของเหมืองพ้นจากความรับผิดชอบทั้งหมด ทั้งๆที่ไม่มีเหมืองอื่นในคอร์นวอลล์ที่ยังคงใช้ man engine ที่ล้าสมัยเช่นนี้อีกแล้ว ครอบครัวที่สูญเสียจึงไม่ได้รับค่าชดเชยทางการเงินใดๆ และหลายคนต้องย้ายออกไปเพราะไม่สามารถจ่ายค่าเช่าบ้านได้ แม้จะมีกองทุนบรรเทาทุกข์ถูกจัดตั้งขึ้นและมีผู้คนบริจาคเงินจำนวนมาก แต่แน่นอนว่ามันไม่สามารถเรียกใครกลับคืนมาได้ เหมืองเลแวนต์ยังคงดำเนินการต่อไปอีกไม่กี่ปี จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ปัจจุบันเหมืองเลแวนต์ยังคงเปิดให้สาธารณชนเข้าชมในส่วนของพื้นผิว แต่ส่วนใต้ดินได้ถูกปิดผนึกอย่างแน่นหนาแล้ว